ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่
Did you know?
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
เป็นอาการอย่างนี้นะคะ เวลาดูหนังฮอ r ์เรอร์หรือว่าหนังแบบเขาเรียกสยองขวัญ จริงๆแล้วไม่ค่อยชอบดูอะแต่ว่า จ้อหรือนิ่มจำไม่ได้บอกว่าดูหนังสยองขวัญแล้วมันช่วยลดน้ำหนัก เกี่ยวอะไรกันอะ จริงหรือเปล่า เดี๋ยวจัดการกับสามีก่อนแล้วจะบอกนะว่าทำไมหนังสยองขวัญถึงช่วยลดน้ำหนักได้ แล้วไม่รู้จริงหรือเปล่าด้วยนะ Why you do that to me?
Did you know?
แคลอรี่เป็นหน่วยวัดพลังงานที่เราได้รับในแต่ละวัน พลังงานส่วนใหญ่จะได้จากสารอาหารประเภทโปรตีน น้ำตาลและไขมัน ซึ่งเราก็จะได้จากอาหารหลักมื้อต่างๆที่กินเข้าไปนั่นเอง ในสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ ผู้ชายควรได้รับแคลอรี่ประมาณ สองพัน แคลอรี่ ส่วนผู้หญิงต้องการประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แคลอรี่ จึงจะมีกำลังงานเพียงพอในการทำกิจกรรมต่างๆในแต่ละวัน ปัญหาของปริมาณพลังงานหรือว่าแคลอรี่ก็คือ ถ้ามีมากเกินกว่าที่ร่างกายต้องการ ร่างกายเราก็จะสะสมมันไว้ในรูปของไขมัน และถ้าไม่รีบเผาผลาญให้เกิดสมดุลที่ดี ก็อาจจะเป็นสาเหตุของโรคต่างๆได้ กิจกรรมที่ใช้เวลาเพียง สิบถึงสิบห้า นาที แต่เผาผลาญแคลอรี่ได้ระดับ ร้อย แคลอรี่ขึ้นไป มีอยู่หลายวิธีเช่น จ็อกกิ้ง ปั่นจักรยาน ชกกระสอบทรายหรือว่าเล่นเวท แต่ว่ามีอีกวิธีหนึ่งค่ะ ที่คนไม่ชอบออกกำลังกายฟังแล้วอาจจะหูผึ่งก็คือ ดูหนังสยองขวัญ ว่ากันว่ามันสามารถเผาผลาญแคลอรี่ระดับร้อยแคลอรี่ขึ้นไปได้เช่นเดียวกัน งานวิจัยของนักสรีรวิทยาระบุค่ะว่า การดูหนังสยองขวัญสั่นประสาทหนึ่งเรื่อง ร่างกายจะเผาผลาญแคลอรี่ได้เฉลี่ยถึง หนึ่งร้อยสิบสาม แคลอรี่ ซึ่งก็เท่ากับพลังงานที่ได้จากช็อกโกแลตหนึ่งแท่งเล็ก หรือเทียบเท่ากับการเดินออกกำลังกายประมาณสักครึ่งชั่วโมง เนื่องจากการวิจัยพบค่ะว่า ในช่วงฉากหวาดเสียว น่าสะพรึงกลัว หรือว่าชวนสยองพลองเกล้า ชีพจรและหัวใจจะเต้นถี่แล้วก็แรงขึ้นเป็นทวีคูณ ปริมาณการไหลเวียนของออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์จากการหายใจเข้าออกก็จะเร็วมากขึ้น และมากขึ้นคล้ายกับตอนออกกำลังกายนั่นเอง นอกจากนี้ในช่วงฉากที่ทำให้เราต้องกรีดร้อง เพราะว่าความเครียดหรือว่าความกลัวสุดขีดนั้น ร่างกายจะหลั่งสารอะดรีนาลีนออกมาแบบเฉียบพลัน ภาวะนี้จะทำให้ความอยากอาหารลดลง แล้วก็ไปเร่งกระบวนการเผาผลาญให้ทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพมากขึ้น แม้จะนั่งอยู่เฉยๆนั่นเองค่ะ แล้วก็ถึงแม้ว่าการดูหนังสยองขวัญจะช่วยลดน้ำหนักได้แต่ว่ามันลดได้ไม่เยอะนะคะเรื่องหนึ่งสักประมาณร้อยแคลอรี่ก็เต็มที่แล้วถ้าอยากจะลดเยอะๆก็ต้องแปลว่าต้องนั่งดูเยอะๆเสียสุขภาพเปล่าๆนะเพราะว่าอยู่แต่บนโซฟาไม่ดีหาวิธีออกกำลังกายอย่างอื่นดีกว่าขี่จักรยานเดินเล่นวิ่งก็ได้นะคะหรือไม่ก็ทำงานบ้านน่าจะดีกว่านั่งดูหนังนะคะดูหนังก็เป็นบันเทิงไปอย่าคิดเป็นเรื่องของการลดน้ำหนักเลยนะคะทั้งหมดคือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้สามีหนีไปแล้วนะคะเพราะว่าเข้าใจว่า ผมนี่คงจะยุ่งเหยิงเหมือนดูหนังผีมา <laughs> ไปแล้วล่ะค่ะติดตามเราได้นะคะย้อนหลัง YouTube แล้วก็ Facebook พูดคุยกันนะคะวันนี้พูดจาไม่รู้เรื่องแล้วไปดีกว่าสวัสดีค่ะ
Did you know คุณรู้หรือไม่